ธรรมะ1นาทีสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือเงินไม่พอใช้ ก็ไม่ได้แปลว่าไร้ค่า บางครั้งเรารู้สึกแย่เวลาเห็นเงินในบัญชีมันน้อย หรือเจอช่วงที่เงินหายาก แต่ว่าจำไว้นะ คุณค่าในตัวเราไม่ได้วัดจากจำนวนเงิน คนที่ไม่มีเงินก็ยังมีหัวใจ ยังมีน้ำใจดีๆให้กันได้เสมอ เงินมันสำคัญ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต อย่าดูถูกตัวเองเพียงเพราะมีน้อย วันหนึ่งเมื่อถึงเวลา เงินที่เรารอมันจะเข้ามาเอง แค่วันนี้อย่าหมดหวัง อย่าทิ้งความพยายาม เพราะคนที่ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายจะเป็นคนที่ได้เจอวันที่ดีอย่างแน่นอน